สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT around U นะครับ วันก่อนครับอาจารย์ได้รับความคิดเห็นจาก FC ท่านหนึ่งนะครับ อยากให้อาจารย์ช่วยสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Data validation นะครับ หรือว่ารูปแบบในการที่เราจะรับข้อมูลใหม่เข้ามาจาก User นะครับว่าเราจะสามารถระบุหรือว่าจำกัดกำหนดรูปแบบของการ input ข้อมูลมาได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเมื่อเรารับข้อมูลมาจาก User ถ้าข้อมูลมันเข้ามาตาม format ที่เราอยากได้ครับ นั่นหมายความว่าการที่เราจะสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ไปใช้ประโยชน์ต่อไปในภายหลังเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องง่ายครับ มันจะทำให้เราประหยัดเวลาในเรื่องของการทำ Data Cleansing มากพอสมควรครับ เอาละครับ วันนี้นะ เราก็จะมาลุยเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ หากใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ ขอบพระคุณมากครับ เรามาลุยกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพาทำนะครับ อาจารย์อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างที่เราจะเล่นในวันนี้ก่อนนะว่ามันมีรูปแบบของ Data Structure ยังไงนะครับตารางข้อมูลที่ชื่อว่า Data Main นะครับ มันก็จะเป็น table ที่จะต้องการรับ อย่างเช่นลำดับที่นะครับเรื่องของตัวชื่อทีมนะครับ ชื่อทีมนี้เราจะไปดึงเอามาจากตัว Data 02 นะนะครับ ก็คือดึงมาจากนี้เลยครับ แล้วก็ดึงเข้ามาเก็บไว้ในตรงนี้นะครับนะ ถ้าตราบใดที่ Data 02 มีทีมเพิ่มเข้ามา มันก็จะสามารถที่จะมาดึงใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ราวก็คือรอบนะครับ รอบการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวจารย์ก็จะโชว์สาธิตในเรื่องของการดึงเฉพาะรอบที่เราระบุไว้เท่านั้นนะครับ จากเหมือนกับเป็น array ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ score นี้ใส่อิสระครับ แล้วก็ตัว reference number ก็จะเป็นการอ้างอิง โดยจะต้อง user จะต้องกรอกตาม format ที่เราระบุไว้เท่านั้นนะครับนะ น่าสนใจทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะเราล็อกอินตัว Google Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เปิดตัว Google Sheet นะ แล้วก็สร้างหัวของคอลัมน์ให้ได้ตามชื่อแบบนี้เลยนะครับ อาจารย์มีทั้งหมด 2 ตารางนะครับนะ ตาราง Data Main แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Data 02 ครับ Data 02 เราไปดูกัน ใน Data 02 เนี่ยก็จะมีแค่ 2 คอลัมน์ครับ คอลัมน์หนึ่งชื่อว่า Code นะครับ เก็บ 100 200 300 แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งครับ ชื่อว่า Name Team นะครับ ก็เก็บชื่อทีม 1 ทีม A ทีม B และทีม C ครับ โอเคครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะ เราก็ สามารถมาที่ปุ่มเมนูส่วนขยายนะครับ แล้วก็กดปุ่ม appsheet แล้วก็สามารถเลือกที่เมนูสร้างแอปได้เลย กดได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ forward ข้อมูลของเราโครงสร้างทุกอย่างไปที่ตัว Google AppSheet ให้กับเราอัตโนมัติเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือความง่ายของตัวคนที่จะทำเป็น mobile app มาใช้งานนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม Customize Your App ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอตัวตารางข้อมูลตารางแรกนะครับ ที่ชื่อว่าตัว Data Main นะแล้วก็เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการ add table data 02 เข้ามาไหม data 02 ก็คือไอตัวนี้ครับนะต้องการ add ตัวนี้เข้ามาด้วยไหม ถ้าต้องการเราต้องการอยู่แล้วครับนะครับนะเราก็กดปุ่ม add เลยครับ โอเคครับ จากนั้น data 02 ก็จะถูกนำเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อ Data 02 เข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์อยากให้เราไปดูที่ View Column หน่อยว่าทุกอย่างถูกต้องไหมนะครับ กด View Column นะครับ Data 02 นะครับ column code นะครับโค้ดนี้อาจจะให้เป็น number หรือเป็นตัว text ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันเป็นอะไรนะสมมติอาจารย์ปรับเป็น text นะ name ก็กับ name team นะครับ ก็ชื่อทีมก็เป็น name นะครับ หรือเป็น text ก็ได้นะครับ เอาเป็น text ดีกว่าที่เราคุ้นเคยนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกครับบันทึกเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดที่แถบสีเทาของชื่อ table นี้นะครับ เพื่อทำการย่อมันลง เรียบร้อยครับ กลับมาดูที่ตัว main data main บ้างนะครับ คลิก 1 ที มันจะขยายออกมาแบบนี้นะครับ เราก็มาดูว่าพวกคอลัมน์ทุกอย่างโครงสร้างถูกต้องตามที่เราอยากให้เป็นไหมนะครับ ชื่อทีม order number ก็คือลำดับที่นะครับอาจารย์ก็อยากให้มันเป็นตัว text นะ แล้วแต่เราดีไซน์ ชื่อทีมก็เป็น text round ก็คือรอบการแข่งขันก็เป็น text score ก็อยากเป็น text หรือว่าอยากเป็น number ก็ปรับเอานะตัว reference number ก็เป็น text นะครับ สมมุติว่าเราออกแบบโครงสร้างแบบนี้แล้วกันนะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องครับ กด save อีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ นี่ก็คือพื้นฐานนะครับที่เราจะเริ่มทำงานกันนะครับ คราวนี้เลยมาดูนะครับ สิ่งที่เราจะกำหนดขึ้นมานะครับ ก็คือว่าในส่วนของทีมเนี่ยนะครับ เราจะให้มันไปดึงข้อมูลมาจากอีกตารางหนึ่งครับตาราง Data 02 นะ ไปดึงชื่อทีมจากตรงนี้มาเป็นตัวเลือกให้เราในการ Input ข้อมูลนะครับ โอเคครับ เรามาที่คอลัมน์ทีมนะครับ คลิกที่รูปดินสอเข้าไปนะครับ ในส่วนของตัวการกำหนด การตรวจสอบนั้นนะครับ เราจะลงมาที่ตัว data validity นะครับ คลิกเข้ามาครับ จุดสำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้นะ ตัว valid if นะครับ เราจะอนุญาตนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะประยุกต์หรือว่าสร้างสูตรต่างๆขึ้นมาได้ จากตัว ช่องที่เขาให้เราใส่ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น expression นะครับนะ เราก็ใส่เลยนะครับ การที่เราจะไปดึง Data มาอีกจากตารางหนึ่งได้นะครับ เราจะใช้วิธีการได้หลายรูปแบบนะ วิธีการที่อาจารย์จะแนะนำนี้ก็คืออีกวิธีการหนึ่งครับ ก็คือเราจะอ้างแบบนี้เลย ใส่ชื่อตารางข้อมูลนะครับ data 02 แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดก้ามปู นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ field name นะครับ นั่นคือ name team นะครับ ตัวเล็กใหญ่ควรตรงตามนั้นนะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้ครับ รอให้ระบบตรวจสอบสักครู่นะครับ ถ้าขึ้นวงกลมสีเขียวแบบนี้ แล้วมีเครื่องหมายถูก นั่นหมายความว่าคำสั่งต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้มันถูกต้อง นะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ กดปุ่ม Save 1ที นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Done นะครับ แล้วก็ Save Project อีกหนึ่งที นะครับ รอสักครู่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับ เราจะลองกรอกข้อมูลนะลองกดเครื่องหมายบวกนะ คลิกเข้ามาครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีชื่อทีม A B และ C ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะครับ ข้อมูลนี้ถูกดึงมาจากอีกตารางหนึ่งนะครับ เห็นไหม เจ๋งๆ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาลุยกันต่อนะ มาดู Data validation ในอันต่อไปนะครับ สมมุติว่า เมื่อกี้เราดึงทีมมาได้ละ คราวนี้ราวก็คือรอบของการแข่งขันนะ เราจะระบุว่ามันจะต้องมาจาก ข้อมูลที่เป็นรอบที่ 1 2 3 4 5 เท่านั้นนะครับ เขาจะใส่ 6 7 8 9 มาเราไม่ยอมรับนะ เราจะทำยังไงนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้ครับ รูปดินสอนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ มาที่ data validity นะครับ มาคลิกที่ valid if นะครับ ใส่เงื่อนไขตรงนี้เข้าไป อาจารย์จะเริ่มด้วย statement in นะครับ In ก็คือเหมือนกับว่ามันจะต้องอยู่ ในเซตนี้เท่านั้นนะครับ เปิดปิดวงเล็บไว้รอเลยนะครับ ในนี้ครับอาจารย์จะใส่ก้ามปูซ้อนเข้าไปอีก 1 ชุด แล้วภายในก้ามปูนะครับ อาจารย์จะพิมพ์ underscore แล้วตามด้วยคำสั่ง this นะครับ แล้วก็คอมมาครับ และตามด้วย ตัว ข้อมูลที่เป็นเซตนะครับที่อยู่แบบนี้นะ ปีกานะครับอาจารย์ก็จะใส่ 1 2 3 4 และ 5 แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวขยายพวกเราดูนะครับ อธิบายแบบนี้ครับ in ก็คือบอกให้รู้ว่าข้อมูลที่ใส่มาใน list นี้นะครับ this นี้ก็คือคอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์นี้นะคำว่า underscore this หมายถึงคอลัมน์นี้นะครับ ข้อมูลที่จะถูกนำมาใช้งานได้ จะต้องมาจากเซตข้อมูลที่อยู่ในนี้ครับ เครื่องหมายปีกกานะครับ นั่นก็คือค่าที่เป็น 1 2 3 4 และ 5 ครับ โอเค ตามนี้นะครับนะโอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย นะครับ เราก็เซฟเลย แล้วก็กด done อีกทีหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยครับ save project อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวจะลองกดเครื่องหมายถูกเข้ามาดูนะ โอเค เห็นไหมครับ สมมติอาจารย์ใส่ว่า order ที่ 1 นะ ทีม A รอบการแข่งขันรอบที่ 1 เห็นไหมครับ score สมมุติ 20 นะครับ reference นี่เรายังไม่ได้ทำนะ มันก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้ แบบนี้ save ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อ Data ถูกเซฟแล้ว มาดูที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ ดูซิ มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาตามแบบที่เราอยากได้นะครับ ชื่อทีมจะต้องอยู่ในกลุ่ม อีก table หนึ่งเท่านั้นนะ แบบนี้นะครับ ข้อมูลจะไม่พลาดเลยเวลาที่ข้อมูลถูกส่งเข้ามา ราวก็ต้องมาจากรอบที่เราระบุไว้ในตัว list นี้เท่านั้น โอเคไหมครับนะมาดูอีกทีหนึ่งนี่นะครับจารย์ใส่ 1-5 เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เราก็สามารถที่จะเหมือนตีกรอบข้อมูลในการที่จะ input เข้ามาได้แล้วนะครับ คราวนี้มาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับไหนๆเราก็พูดถึงตัว data validation แล้วนะครับ คราวนี้ครับอีกคอลัมน์หนึ่งครับ ที่ชื่อว่า reference number นะครับอาจารย์อยากให้มันเป็นการรับข้อมูลเข้ามาแบบว่า สักไม่เกิน 5 หลักนะ จะมีข้อมูลแบบ 5 หลักนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดแท็บแล้วก็พิมพ์แบบนี้แล้วกันนะ สมมุตินะครับ เดี๋ยวต้องให้เราเข้าใจก่อนเนาะ จะได้เห็นภาพชัดเจน สมมติอาจารย์อยากให้มันเข้ามาเป็นแบบนี้ รูปแบบที่จะอยากได้นะครับเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็เอาไปประยุกต์ใช้งานกันแล้วกันนะครับ สมมติอาจารย์อยากได้แบบนี้นะครับเป็นตัวเลขนะครับแต่ตัวเลขตัวที่2เนี่ยต้องเป็น0ไม่รู้แหละเราอยากได้เป็นอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูนะครับ แล้วตัวที่3ก็ต้องเป็นขีดแดดกลางแบบนี้คุณใส่เป็นรูปแบบอื่นมาเราไม่รับนะครับแล้วใส่แบบนี้นะครับ อาจารย์จะมีข้อกำหนด2อย่างส่วนหลักที่1กับหลักที่4และ5เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ นะครับอันนี้คือรูปแบบที่อาจารย์ตั้งใจอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ เรามาที่ตัว คอลัมน์ reference number คลิกเข้ามาที่รูปดินสอครับ จากนั้นนะครับเช่นเคยมาที่ data validity มาที่ valid if นะครับ ตรงนี้จากนั้นเราก็จะใส่สูตรนะครับ สูตรค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอลอกสูตรมาแปะให้ดูแล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับ วางสูตรลงครับ สูตรที่ได้ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับมาเลยมาทำความเข้าใจสูตรกันนิดนึงครับ สูตรตรงนี้นะครับอาจารย์ต้องการที่ จะใช้ตัวเชื่อม and นะครับ and เปิดวงเล็บและปิดวงเล็บนะครับโดยจะมีการเปรียบเทียบจะต้องเป็นจริงทุกเงื่อนไขอันนี้คือเงื่อนไขที่1นะครับ range ก็คือนับความยาวของข้อมูลที่กรอกเข้ามาในคอลัมน์นี้จะต้องมีมากกว่า1ค่า นะครับ คอมมาครับ อันนี้ต้องเป็นจริงนะครับ1 statement statement ที่2ครับ range ก็คือฟังก์ชันที่ดึงความยาวของสิ่งที่ user กรอกเข้ามาในคอลัมน์นี้ จะต้องมีความยาวน้อยกว่า5ประมาณนี้นะครับนะ คราวนี้ตัว mid mid คืออะไร mid ก็คือการดึงเอาค่าตั้งแต่ตำแหน่งตัวเริ่มต้นที่เราบอกคือตำแหน่งที่3ของคอลัมน์นี้นะครับหยิบมา1ตัวนั่นหมายความว่ามันก็จะ ทำไมครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับเครื่องหมายขีดกลางหรือว่า dash เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ตรงนี้ก็คือ number นะครับ ก็คือ number mid ก็คือดึงมานะครับจากคอลัมน์นี้ตัวที่2ดึงมา1ตัวจะต้องมีค่าเป็น0โอเคไหมครับสุดท้ายเนี่ยไอตัว statement ที่เราวางตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เราได้ค่าอาจารย์ขอเซฟก่อนนะครับเซฟปั๊บ แล้วก็ done นะครับ ก่อน done มาดูตรงนี้มันจะทำให้เราได้ค่าแบบนี้ครับ โอเคไหม ไม่เกิน 5 นะครับ ข้อความนี้ไม่เกิน 5 ตัว โดยตัวที่ 2 ตรงนี้จะต้องเป็น 0 ตัวที่ 3 จะต้องเป็นขีดดัด ส่วนตัวเลข 1 กับ 4 5 เป็นอะไรก็ได้นะครับเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ โอเคนะครับ คราวนี้ นี่คือเงื่อนไขที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้มีด้านล่างมีอันนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่า invalid value error นั่นหมายความว่าถ้าค่าที่เขากรอกเข้ามา มันไม่ตรง format นะครับ เราก็สามารถที่จะแจ้งข้อความช่วยเหลือให้กับ user ได้นะ เราก็คลิกเข้ามาครับ แล้วก็เริ่มด้วยเครื่องหมายคำพูดเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่ว่าข้อมูลที่กรอกมานั้นไม่ตรงรูปแบบสมมุตินะครับ xx xx ขีดกลาง xx ขีดกลาง xx สมมุตินะครับ เราก็ใส่อย่างนี้นะ ไม่รู้ละก็ประมาณนี้นะ เราอยากเตือนอะไรเขา เราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างถูกต้อง เซฟ1ทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพวกสูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามวางไว้ที่ในส่วนของ description นะครับ เราสามารถลอกเอาไป แล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาลองเล่นดูได้ ทุกอย่างถูกต้องครับ กด done ครับ กดเซฟอีกหนึ่งครั้ง รอสักครู่แป๊บหนึ่งโอเคครับ เรามาใส่เลยนะ add ข้อมูลครับ ข้อมูลชุดที่ 2 นะครับ จากทีม B รอบที่ 2 คุณได้ 35 สกอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราแกล้งใส่ผิดนะครับ เมื่ออาจารย์คลิกตรงไหนปุ๊บ มันก็จะมีข้อความเตือนแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ เจ๋งเลยนะ โอเค นะครับ เขาใส่ไม่ตรงรูปแบบ เอาใหม่ครับ 10-23 แล้วก็คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ถูกไหมเหมือนจานอ๋อจานใส่โอเค มันจะต้องน้อยกว่า 5 หลักนะครับนะโอเค ถ้าตรงนี้เราอยากได้ 5 หลักนะ กลับไปแก้ครับ ไม่ยากเลย ตรงนี้จะใส่ตรงนี้ผิดไปนิดนึง เดี๋ยวไปดู ถ้าอยากได้ 5 หลักเราก็ต้องกลับมาแก้ตรงนี้ในสูตรนะครับ ตรงนี้ก็ต้องน้อยกว่า 6 ถูกไหมฮะ จะเอา 5 หลักเนาะนะ จะมาปรับแก้สูตรผิดเล็กน้อยนะครับ ขออภัยด้วย ดันอีกทีหนึ่งเซฟอีกทีหนึ่งกรอกใหม่ครับ ข้อมูลชุดที่ 2 นะครับ ทีม B รอบที่ 2 สกอร์ 35 ครับ ข้อมูลจะต้องเป็นแบบนี้ที่ถูกต้องนะเมื่อเราคลิกแล้วไม่มีการแจ้งเตือนแสดงว่าข้อมูลถูกต้องนะครับ อาจารย์แกล้งใส่ผิดนิดนึงครับ ใส่มาเป็น 6 หลักครับ เตือน ลบ หลักสุดท้าย ทิ้ง ปุ๊บ คลิกตรงไหนก็ได้ ไม่เตือน อย่างนี้ครับ ถูกต้องตามรูปแบบที่เราอยากได้นะ โอเคครับ โอเค ก็เซฟเลยครับ เมื่อเราเซฟแล้วนะครับ เครื่องหมายสีส้มตรงนี้หายไปนะ มาดูที่ข้อมูล เห็นไหมครับ ข้อมูลก็วิ่งเข้ามาถูกต้องตาม format ที่เราอยากได้ นะครับ ถูกต้องเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ Data validation ครับทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะกำหนดรูปแบบของการ input ข้อมูลเข้ามานั้นนะครับ มันจะ กำหนดได้อย่างไรนะครับ ให้มันได้ format ตามที่เราอยากได้นะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่อยากเอา Google AppSheet เนี่ยไปประยุกต์ใช้งานในองค์กรในบริษัทของเรานะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลอย่างถูกต้องเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หากใครมีคอมเมนต์ข้อเสนอแนะใด ๆ ก็สามารถที่จะ แจ้งอาจารย์ในส่วนของตัวคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆอาจารย์ก็จะ ทำเป็นวิดีโอคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมกันต่อไปนะครับ หากใครอยาก ที่จะสนับสนุนช่องก็ยินดีนะครับ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้หรือกด Subscribe ได้ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในวิดีโอคลิปถัดไป สวัสดีครับ